ห้าข้อต้องทำ วิธีการทำบุญใส่บาตรให้การเงินคล่องตัวชีวิตราบรื่น ท่านผู้ฟังคะ สายบุญย่อมรู้ การทำบุญอย่างหนึ่งที่ทำให้เราสบายใจ ก็คือการทำบุญตักบาตร ไม่ว่าจะใส่บาตรให้กับผู้ล่วงลับ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี หรือให้กับตัวเองนี้ วันนี้เรามีวิธีการเสริมบารมี การแก้กรรมการเงิน หนี้สินหายหมด เงินไม่ขาดมือ ด้วยห้าสิ่งของใส่บาตร หากทำตามนี้ชีวิตจะเจริญขึ้น ทำบุญกับพระสงฆ์ อานิสงส์ล้นเหลือ ใครที่ชีวิตติดขัด การงานการเงินไม่คล่องมือ จะต้องลองทำสักครั้งค่ะ วิธีทำบุญแก้ปัญหาการเงิน เก็บเงินไม่อยู่ มีหนี้สินล้นพ้นตัว การเสริมบารมีการเงิน ชะลอวิบากกรรมทางการเงิน เช่น มีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ ให้ท่านทำบุญด้วยการถวายของ หรือทำบุญดังนี้ค่ะ หนึ่ง บาตรพระ ให้ใส่บาตรด้วยข้าวสารชนิดที่ดีที่สุด ใส่ให้เต็ม ให้ใช้ถุงพลาสติกห่อก่อนใส่บาตรด้วย ไม่อย่างนั้นเวลาพระปิดฝาบาตร ข้าวสารอาจจะหกได้ อานิสงส์ที่จะได้รับ ได้อานิสงส์กินไม่หมด ไม่อดอยากเรื่องการทำมาหากิน เพราะพระท่านใช้บิณฑบาตทุกวัน กับข้าวชนิดไหนที่เขาใส่บาตร เราได้รับผลบุญนั้นด้วย ข้าวสารในบาตรจะได้ชะลอกรรม ให้คู่กรรมที่จองเวร ที่เขาจองเวรเรา ข้าวสารหนึ่งเม็ด คูณอานิสงส์ในพระพุทธศาสนา ได้อานิสงส์คืนมาเป็นล้านล้านเม็ด ต่อข้าวสารหนึ่งเม็ด จึงชะลอกรรม การเงินเราจะคล่องตัวขึ้น หากเราทำบุญข้าวสารหนึ่งถุง ได้บุญอย่างไรบ้าง ตามความเชื่อของคนไทย เมื่อเราทำบุญด้วยสิ่งใด เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา เช่น อยากกินอะไรชาติหน้า ก็ขอให้เอาสิ่งนั้นไปทำบุญซะตั้งแต่ชาตินี้ จริงๆแล้วยังมีความหมายอื่นที่เรานึกไม่ถึงอีกมากมาย หากเราทำบุญข้าวสารด้วยการตักบาตรข้าวสาร จะทำให้มีกินมีใช้ ไม่หิวอดโซอดอยาก ใช้หนี้กรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวร ใครที่รู้สึกเหมือนโดนรังควานอยู่ ให้รีบทำบุญ เชื่อกันว่าข้าวสารหนึ่งเม็ดได้อานิสงส์คืนมาหลายเท่านัก ดังนั้นการทำบุญข้าวสารจึงใช้หนี้กรรมได้ไว แถมยังช่วยเรื่องการเงินที่เคยฝืดเคือง ให้กลับมาคล่องตัวด้วยค่ะ การถวายสังฆทาน ทำบุญข้าวสารด้วยการถวายสังฆทาน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งผลให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก จะทำสิ่งใดก็จะราบรื่นไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา ทั้งมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสน ถ้ามีโอกาสขอให้ทำทุกเดือน การทำบุญข้าวสาร การถวายสังฆทาน เป็นบุญหนุนส่งมาก ทำบุญข้าวสารนับเป็นการทำบุญทำทาน เป็นการรู้จักเสียสละทรัพย์ของตน และแบ่งปันให้กับผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้น จะต้องมีจิตใจยินดีในการทำบุญให้ทานด้วย ทำแล้วมานั่งเสียดาย อันนี้ไม่นับ ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา หรือให้ทานแก่ผู้ยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจ มีความไม่โลภ ผลบุญจึงหนุนนำให้ชีวิตพบแต่ความราบรื่น ยามมีเรื่องติดขัดก็จะมีผู้มาช่วยเหลือค้ำจุน หากเราทำบุญข้าวสารด้วยการซื้อข้าวสารถวายวัด หรือเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าตามสถานสงเคราะห์ เป็นการสะสมบุญกุศลเพื่อให้ชีวิตมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ และเพียบพร้อมด้วยบารมี สอง หากท่านใดรู้สึกว่าการเงินไม่คล่องตัวสักที วิบากกรรมทางการเงินเยอะเหลือเกิน ใช้เขาเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที หรือมีปัญหาการเงินตลอดเวลา แสดงว่าชาติที่ผ่านมาติดหนี้เขาไว้เยอะ ต้องแก้ด้วยการถวายข้าวสาร หนักกว่าน้ำหนักตัวเรา ณ ปัจจุบันบวกอีกหนึ่งกิโลกรัม ถวายเป็นสังฆทาน วัดไหนก็ได้ค่ะ และต้องกล่าวคำถวาย ให้เตรียมสังฆทานหนึ่งชุด แล้วถวายข้าวสารเป็นบริวาร ของสังฆทานไป เช่น น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ก็ถวายเป็น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม หรือให้มากกว่าน้ำหนักตัวเราค่ะ หากเราทำทีเดียวไม่ได้ ให้เราทำทั้งหมดภายในสามเดือน แบ่งทำ ไม่ใช่เอาไปมอบให้นอกเขตพระศาสนา เนื้อนาบุญมันน้อย ดูที่ความบริสุทธิ์ของผู้รับ คือศีลที่รักษา ได้บุญน้อย ต้องในเขตจึงจะชะลอวิบากกรรมได้ดีกว่า จากนั้นให้ตั้งใจกรวดน้ำว่าหากเราเคยติดหนี้ใครไม่ได้ใช้คืนในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาตินี้ทั้งหมด เราขอให้เขามาอนุโมทนาบุญด้วย อานิสงส์จากการถวายข้าวสารเหล่านี้ แด่เนื้อนาบุญพระพุทธศาสนา บุญนี้ขอให้ถึงแก่ทุกรูปทุกนามที่เราติดหนี้ท่านไว้ สาม ให้ทำบุญหนุนขึ้นที่สูงค่ะ เช่น ทำบุญแท่นประทับพระพุทธรูป ทำบุญบริจาคเก้าอี้ อาสนะสงฆ์ รองเท้า เสื่อสาด เครื่องปูลาด ถนนสะพาน เป็นต้นค่ะ สี่ ให้ทำบุญทำซุ้มประตูวัด หรือป้ายบอกทางไปวัด และ ห้า ให้เราชำระหนี้สงฆ์ค่ะ คนที่หมั่นชำระหนี้สงฆ์ตลอดเวลา จะทำให้ชีวิตเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จากร้ายกลายเป็นดี จากไม่มีกลายเป็นมีทรัพย์มีสินมากขึ้น เก็บตังอยู่ และได้ทำงานในสิ่งที่เรารักด้วย ดังนั้นเราควรหมั่นเข้าวัดทำบุญ แก้กรรมด้วยของใส่บาตรตามวันเกิด มาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันนี้มักมีวิบากกรรมเรื่องการทำบุญกับคนไม่ขึ้น ในวัยเด็กมักจะมีชีวิตที่ค่อนข้างเหนื่อย ต้องอดทนและฝ่าฟันอุปสรรค ซึ่งเมื่อเริ่มโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องรับผิดชอบ ก็มักจะมีบริวารหรือเพื่อนฝูงที่ทำให้เกิดปัญหาอยู่บ่อยๆค่ะ ด้วยความที่คนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนขี้ใจอ่อน ขี้สงสาร และเชื่อคนง่าย ทำให้มักเจอปัญหาด้านการเงิน มีผลมาจากคนอื่น และเป็นการขัดลาภในชีวิตอีกด้วย วิธีการแก้วิบากกรรมเหล่านี้ ให้ทำบุญด้วยของที่ให้แสงสว่าง และความชัดแจ้ง เช่น เทียน หลอดไฟ โคมไฟ แว่นตา และให้ทำบุญเกี่ยวกับคนพิการเป็นประจำจะยิ่งดีค่ะ ของใส่บาตรแก้กรรม อาหารคาวเป็นอาหารประเภทไข่และแกงกะทิ เช่น ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ลูกเขย ต้มจืดไข่น้ำ แกงเทโพ แกงเขียวหวาน แกงกะทิหมู แกงคั่ว แกงมัสมั่น พะแนงค่ะ อาหารหวานได้แก่บัวลอยไข่หวาน วุ้นไข่ วุ้นกะทิ น้ำมะพร้าว น้ำขิง ผลไม้ เช่น เงาะ ของใส่บาตรแก้กรรม เป็นอุปกรณ์ให้แสงสว่าง อย่างเช่น เทียน หลอดไฟ ไฟฉาย เพื่อให้ชีวิตมีความรุ่งโรจน์ ปัดเป่า ความทุกข์ และความมืดทั้งหลายที่เข้ามาในชีวิตค่ะ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันนี้มักมีวิบากกรรมเรื่องของความรัก หรือจากคนรักที่ทำให้มีความทุกข์ใจ บางคนอาจจะต้องเป็นคนในความลับ หรืออาจจะเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว เพื่อเลี้ยงดูอุ้มชูคู่รัก หลายครั้งต้องเก็บความรักไว้คนเดียว เพราะคิดว่าไม่มีใครช่วยได้ ซึ่งวิธีแก้วิบากกรรมเหล่านี้ ก็คือการบริจาคสิ่งของที่เป็นคู่ เช่นเทียนคู่ รองเท้า แจกันคู่ ช้อนส้อม ตะเกียบ รวมทั้งการทำบุญ สร้างฝายกั้นน้ำ และการปล่อยสัตว์ที่ถูกกักขังอยู่ ซึ่งจะช่วยให้กรรมทุเลาเบาบางลง ช่วยหนุนนำโชคลาภให้เข้ามาในชีวิตอย่างง่ายขึ้นค่ะ ของใส่บาตรแก้กรรม อาหารคาว อาหารที่มีไก่และสัตว์ปีก ไก่ต้ม ไก่ผัดขิง ข้าวมันไก่ แกงเผ็ดเป็ดย่าง แกงไก่ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ไก่ผัดเปรี้ยวหวาน เป็ดย่าง อาหารหวาน ได้แก่ธัญพืช เช่น น้ำเต้าหู้ เผือกนึ่ง มันนึ่ง น้ำอ้อย ขนมเปี๊ยะ ขนมไส้ถั่วต่างๆ ลูกชุบ เม็ดขนุน ของใส่บาตรได้แก่ พวกน้ำ แก้วน้ำ ชุดกรวดน้ำ ถวาย ผ้าอาบน้ำฝน จะช่วยชะล้างสิ่งไม่ดี และเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่นขึ้นได้ค่ะ คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันนี้เป็นคนที่ตรงไปตรงมา จริงใจ บางคนออกแนวใจนักเลง จึงมักจะมีวิบากกรรม เรื่องการโดนเอาเปรียบ การถูกใส่ร้าย ป้ายสี การถูกมองเห็น เป็นคนไม่ดีและแข็งกร้าว โดยการโดนเอาเปรียบมักมาจากคนที่รักและไว้ใจ นอกจากนี้คนเกิดวันอังคารมักจะเป็นคนที่มีโชคเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ยังไม่สุดดังใจหวัง ซึ่งเป็นผลจากกรรมในอดีตชาติ วิธีการแก้กรรมเหล่านี้คือการเน้นทำบุญกับพระในบ้านอย่างพ่อแม่ ช่วยเหลือเรื่องเงินทองกับผู้มีพระคุณในด้านต่างๆ อันจะช่วยลดปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบ การเงินติดขัด และช่วยดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาแบบชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ของใส่บาตรแก้กรรม อาหารคาวเป็นอาหารประเภทเส้น เช่นก๋วยเตี๋ยว ผัดหมี่ขนมจีน ยำวุ้นเส้น ผัดไทย บะหมี่หมูแดง อาหารหวาน เช่นฝอยทองสลิ่ม ลอดช่อง หรือของหวานอื่นๆ ที่มีลักษณะเป็นเส้นยาวๆ ของใส่บาตร เช่นมีดตัดเล็บ กรรไกร มีดโกน ใส่เป็นอุปกรณ์ หรือของมีคม จะช่วยตัดวิบากกรรม และความสัมพันธ์ที่ไม่ดีออกจากชีวิตค่ะ คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันนี้เป็นคนที่มีพื้นฐานความเป็นมิตร ขี้เล่น มักจะมีกรรมในเรื่องของการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเกินไป ซึ่งอาจทำให้กลายเป็นคนที่ดูเจ้าชู้ แถมมักจะมีกรรมเรื่องของเงินรั่ว เก็บเงินไม่อยู่ มีเท่าไหร่ก็มักหาเรื่องใช้ไปเท่านั้น หลายครั้งตั้งใจเก็บเงิน แต่ก็มักมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายออกไป วิธีแก้กรรมเหล่านี้คือให้หมั่นทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่ม น้ำปานะ หลอดไฟ เทียนและการศึกษา รวมถึงหมั่นปล่อยนกปล่อยปลา ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน รับรองว่าการเงินของคุณก็จะค่อยๆ มั่นคงขึ้นค่ะ อาหารใส่บาตรแก้กรรม อาหารใส่บาตรแก้กรรม ขอแยกเป็นคนเกิดวันพุธกลางวัน และคนเกิดวันพุธกลางคืนค่ะ คนเกิดวันพุธกลางวัน อาหารคาว ได้แก่อาหารที่มีสีเขียว ผักใบเขียว เช่น ผัดคะน้า ผัดผักบุ้ง แกงเขียวหวาน ผัดผักต่างๆ ชะอมไข่ทอด บะหมี่หยก หรืออาหารที่ทำจากหมู เช่นหมูปิ้ง หมูทอดกระเทียม หมูผัดเผ็ด หมูตุ๋น เป็นต้นค่ะ อาหารหวาน ได้แก่ เปียกปูนใบเตย น้ำฝรั่ง แอปเปิ้ลเขียว น้ำใบเตย ขนมหวานที่มีส่วนประกอบของใบเตย ของใส่บาตร อุปกรณ์การศึกษา เช่น สมุดกระดาษปากกาและดินสอค่ะ คนเกิดวันพุธกลางคืน อาหารคาว ได้แก่ ผักดองและของดำ เช่น ผัดผักกาดดอง ต้มจืดผักกาดดอง ผัดกิมจิ ผัดหน่อไม้ ผักดองกับน้ำพริก ปลาหมึกผัดไข่เค็ม พะโล้ ข้าวเหนียวดำ หมูตุ๋น อาหารหวานของดำ ได้แก่ข้าวเหนียวดำ เฉาก๊วย ขนมเปียกปูน ของใส่บาตรได้แก่ปากกา ยา เครื่องเสียง พัดลม ชุดยาสามัญประจำบ้านค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันนี้มักเป็นคนที่ขยัน อดทน หนักเอาเบาสู้ โดยกรรมที่ติดตัวมามักเป็นปัญหาสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องกระดูกหรือระบบอวัยวะภายใน จึงมักเสียเงินไปกับเรื่องโรคภัยความเจ็บป่วย และมักจะเจอกับคนที่ไม่จริงใจ แบบต่อหน้าดีแต่ลับหลังนินทา วิธีแก้กรรมเหล่านี้ให้หมั่นทำบุญกับพระ เช่น ถวายผ้าไตรจีวร ถวายหนังสือสวดมนต์ บริจาคทุนการศึกษาให้กับพระหรือเณรบ่อยๆ เป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญงานบวช จะช่วยให้มีการเงินที่คล่องตัวและสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ ของใส่บาตรแก้กรรม อาหารคาว ได้แก่พืชเทา แกงต่างๆ เช่น ต้มจืดฟัก ผัดบวบ ผัดน้ำเต้า ผัดผัก ต้มจับฉ่าย แกงเลียง แกงเทโพ แกงส้ม แกงเหลือง อาหารหวาน ได้แก่ แตงโม แตงไทย น้ำสมุนไพรสีแดง เช่นกระเจี๊ยบ น้ำแตงโม น้ำพุทราจีน น้ำมันเบอร์รี่ ของใส่บาตรได้แก่ สบง จีวร ชุดยาสามัญประจำบ้าน หมอนถวายพระ ช่วยเสริมเรื่องสติปัญญาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันนี้เป็นคนที่ใจเย็น รักสวยรักงาม รักหล่อ ง่ายๆ สบายๆ และใจดี ชอบอาสาช่วยเหลือคนอื่นเสมอค่ะ ทำให้มักเจอกับปัญหาการโดนเอารัดเอาเปรียบจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทอง เช่น ยืมแล้วไม่คืน ถูกหลอกให้ไปค้ำประกันให้คนใกล้ตัว หรือถูกเอาเปรียบในด้านการทำงาน อีกทั้งเวลาเสี่ยงโชค มักจะนกตลอด วิธีแก้กรรมเหล่านี้คือให้มันทำบุญกับคนยากไร้ หรือผู้ด้อยโอกาสค่ะ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องเงินทองหรือสิ่งของ เน้นย้ำว่าจะต้องทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ จะช่วยให้ปัญหาการโดนเอาเปรียบลดลง และช่วยเสริมดวงโชคลาภให้ดีขึ้น เป็นโชคเล็กๆน้อยๆค่ะ ของใส่บาตรแก้กรรม อาหารคาว ได้แก่ของหอม หรือมีคำว่าหอมค่ะ เช่น ข้าวหอมมะลิ ผักกาดหอม ผัดหอมใหญ่ ข้าวหอมมะลิ ยำวุ้นเส้นใส่หัวหอม ต้มจืดเห็ดหอม ไข่ตุ๋นเห็ดหอมค่ะ อาหารหวาน ได้แก่ กล้วยหอม น้ำมะพร้าว เก๊กฮวย เค้กกล้วยหอม ของใส่บาตรแก้กรรม ได้แก่กำยาน และธูปหอม และสบู่ค่ะ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันนี้เป็นคนที่ขี้วิตกกังวล คิดมาก จำฝังใจ ซึ่งกรรมที่ติดตัวมาก็คือมักขาดคนช่วยเหลือ อุปถัมภ์ในยามตกทุกข์ได้ยากค่ะ แม้กับคนที่เราเคยช่วยเหลือ ก็กลับไม่ช่วยเหลือเรา เมื่อเราต้องการ วิธีแก้กรรมเหล่านี้คือให้มันทำบุญเกี่ยวกับที่ดิน เช่น ร่วมซื้อที่ถวายวัด ปลูกต้นไม้ในวัด จะช่วยให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์มากขึ้น รวมถึงจะส่งผลให้มีการงานคล่องตัวยิ่งขึ้นค่ะ ของใส่บาตรแก้กรรม อาหารคาว ได้แก่อาหารรสขม เช่นมะระ ต้มจืดมะระ ผัดมะระใส่ไข่ แกงส้มมะรุม น้ำพริกผักต้มค่ะ อาหารหวานได้แก่เปียกปูน กาแฟโอเลี้ยง ชาดำ ผลไม้ก็เป็นมะละกอกับสับปะรด ของใส่บาตรแก้กรรม ก็คือการบริจาคเงินเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา บริจาคยาแก้ปวด สร้างห้องน้ำวัด ทำบุญสร้างวัด สร้างฐานพระ ปิดทองลูกนิมิต บริจาคโลงศพค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็อย่ารอช้าที่จะแก้ไขตามที่แนะนำนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านมีโชคมีลาภ มีเงินทองคล่องตัวไหลลื่นไม่ขาดสายกันตลอดไปค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ